สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดหัวใจนะคะหรือยอดไลค์อีโมจิใน Facebook นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะและสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลยนะ และเนื่องจากเราเคยสมัครไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์อีโมจิเนาะก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดไลค์อีโมจิกันได้เลยเนาะ อ่ะเสร็จแล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เราเป็นยอดกดไลค์หัวใจแบบนี้นะคะ อ่ะเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดก็คือ copy link นี้ได้เลย นำลิงก์มาวางค่ะ ใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะขั้นต่ำห้าสิบแล้วก็ใช้แค่ห้าสิบก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือสองชั่วโมงสี่สิบหกนาทีค่าใช้จ่ายสามบาทจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย นี่นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วนะคะ ยอด กดไลค์หัวใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ